สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ ผมมานะสะพานดินครับ ครับมาพบมาพ้อกันที่เก้ามื้อนี้นะครับเนาะ มื้อนี้นำเสนอเป็น ปิ้งปิ้งย่างย่างมื้อนี้ ว่าสินี่ครับ ได้ปลาหมึกมานี่ว่าสิ ย่างปลาหมึกกินนะครับมื้อนี้ แซ่บๆนะครับ นี่ ได้ปลาหมึกมาเนาะครับเนาะ อ่ะ เครื่องเทศอย่างกะ วัตถุดิบเขากะนี่นะครับ ตามนี้นะครับ มีพริกมี รากผักชีนะครับ หอมกระเทียมนะครับ ต้นหอม น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ น้ำมะนาวน้ำกระเทียมดอง แล้วก็ ซีอิ๊วไว้หมักนะครับ เป็นผมผมใส่ซีอิ๊วหวานนะครับ เพื่อเพื่อที่จะเล่นสีสีสันแน่หน่อยนะครับเนาะ แล้วก็มีผงปรุงรสนะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ เอามาหมัก ปลาพร้อมกันเลยครับวันนี้หมักปลาหมึกพร้อมกันเลยนะครับเนาะ เอาลุยกันเลยครับ นะครับ เอาหมักหมึกกันเลย อ่าใส่น้ำเปล่า ใส่ ผงกะหรี่ครับ ผงกะหรี่ที่ ซอยในเรื่องดับกลิ่นคาวนะครับ ประมาณนี้ อ่ะประมาณนี้นะครับเนาะผมใส่ประมาณนี้ เดี๋ยวแต่ผู้มักหน่อยมักหลายก็ใส่ตามสมมาภาควันเนาะครับเนาะ แล้วก็ อ่า ใส่ผงปรุงรสครับขนอครับ เพิ่มความนัวความแซ่บ แล้วก็ ซีอิ๊วหวานครับ ผมใส่สองช้อนโต๊ะเลยเด้ เพื่อจะเล่นสีสันนี่มันสวยงามประมาณนี้เนาะครับเนาะ นี่เห็นปะ หอมเลยครับหอมหอมผงกะหรี่เด้ หอมกลุ่มๆเลย นี่ครับ เอาแบบสไตล์บ้านๆเขาเนาะมักแบบใดก็เฮ็ดไปรวดทีนะ เพราะว่าสุดท้ายก็ อยู่ที่ความชอบคือเก่า รสชาติของอาหารผู้ใดมักบ่คือกันทีนะครับ เอาประมาณนี้นะครับเนาะ หมักไว้สัก สิบนาทียี่สิบนาทีเดี๋ยว จังมา เบิ่งกันครับเดี๋ยวไปเฮ็ดพาไปเฮ็ดน้ำจิ้มมานี่ มาครับผมมาดิ ระหว่างที่ เขา รอย่างหมึกเนาะ เขาไม่เห็นน้ำจิ้มเหมือนเลยครับนี่เอาแบบสไตล์บ้านๆรส นะครับนี่ครับ อ่ะพริกลงไปเลยครับ พริกใส่เลย นะครับ อ่ะ รากผักหอมป้อมนะครับหรือรากผักชีนะครับ กระเทียม น้ำตาลปี๊บครับใส่ไปเลย นี่ครับน้ำกระเทียมดอง อ่าน้ำกระเทียมดองครับ ใส่ลงไปเลยครับ อ่า น้ำกระเทียมดอง นะครับ น้ำมะนาวนะครับ น้ำปลาครับใส่ลงไปเลยจวด อ่าผมใส่สามช้อนโต๊ะเลยครับเนาะ เอารสครับกาเอารสมามักสไตล์ใด แซ่บๆแบบไหนเอารสครับไม่ต้องไปลีลา นะครับเอาแบบง่ายๆบ้านๆเอารส เอามาดิ จวด นี่เดี๋ยวแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมของแป๊บนึงครับเอาเบิ่งกันเนาะ มาครับน้ำจิ้มได้ที่แล้ว นี่ เทใส่ถ้วยเลย นี่ สวดยวด นะครับ อ่ะปรุงรสด้วยความแซ่บนะครับ นี่ครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายๆเวอร์พดเอาพอดีครับพอดีพอดี น้ำจิ้มสูตรเด็ดเขา เอาแบบสไตล์บ้านๆนะครับเนาะนี่ อืม นี่ครับ กระเทียมเข้าไป อ่ามะนาวซอยครับนี่ อืมเพิ่มความแซ่บ นี่ครับ ต้นหอมนะครับโรยไปเลย หอมแซ่บๆนะครับ ย่างหมึกกับน้ำจิ้มรสเด็ดแบบบ้านๆรสมื้อนี้ นี่ เหลืออย่างเดียวย่างหมึกครับเดี๋ยว ผมจะย่างหมึกก่อนแล้วจัดใส่จานนะครับเดี๋ยวเบิ่งเหมือนกันนะครับเนาะ นะครับหมึกเขาก็ หมักได้ที่นะครับบัดนี้ เขาก็ นี่ครับเสียบใส่ไม้เลย เสียบใส่ไม้ ย่างหอมๆครับบัดนี้ กับน้ำจิ้มรสเด็ด นี่ครับ เตรียมย่างเลยครับบัดนี้ เสียบเข้าไป ย่างหมึกครับย่างหมึกมื้อนี้ กับแกล้มครับมื้อนี้กับแกล้มผู้ใด หากับแกล้มอยู่ลองมือนะครับเด้อ นี่ครับนี่ นี่ครับ ย่างหมึก สไตล์บ้านๆครับมื้อนี้ กับแกล้มหอมๆแซ่บๆเนาะครับเนาะ ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อบ่ยากดอก นะครับเตรียมวัตถุดิบไว้นะครับ ช่วงวันหยุดก็ เฮ็ดกินกับครอบครัวนะครับพออยู่ในช่วงกักตัวความพอดีแหละ อ่ะเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันนะครับเนาะเดี๋ยวบอนัสขออนุญาตเตรียมของแป๊บนึงแล้วก็จะไปย่าง อ่ะมาครับผมมานี่ หลังจากที่เขาเฮ็ดน้ำจิ้มได้แล้วเนาะ มานี่เขาก็จะมาย่างหมึกครับนี่ เตาถ่านเขาก็ ไฟก็กำลังดีเนาะครับเนาะอ่ะ ย่างกันเลยนี่ครับ อ่ะย่าง บ่ต้องใส่ไฟแห้งนะครับย่างไปเรื่อยๆเพราะว่าคันมันไฟแห้งหลายมันจะบ่แซ่บนะครับหมึก มันสิเป็นแข็งกระด้างเนาะครับเนาะก็แล้วแต่เทคนิคแต่ละคนนะครับ อ่ะ ผมก็จะย่างไปเรื่อยๆแล้ว จะมาเบิ่งกันเนาะครับบัดนี้เดี๋ยวผมย่างเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราไปจัดให้จานแล้วก็จะมาเบิ่งกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยววันนั้นขออนุญาตย่างหมึกหอมๆให้เบิ่งนะครับเด้อ ครับผมมาดิ เอาย่างหมึกเสร็จแล้วครับมาดิ นี่เห็นป่ะ ย่างหมึกเสร็จแล้วนะครับกับน้ำจิ้ม รสเด็ดยั่วๆนะครับ เอาลองมาจะคำกันเด้อ นี่ครับนี่ อืม ขออนุญาตบาดคำนะครับเด้อ จวดจะคำกัน อืม โอ้ย ไม่อยากพลาดครับ โอ้ เต็มคำเลย เอาสุดท้ายแล้วอ่ะ ขอให้ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนมีโชคตลอดปีวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ลาไปกับ หมึกย่างกับน้ำจิ้มแซ่บๆนี่ ขอบคุณครับ